จะพาทุกคนนะครับมากินปิ้งย่างกระทะร้อนแบบบุฟเฟ่กัน
258 บาทบวกบวกมีกุ้งแบบกินไม่อั้น
และที่สำคัญไม่จำกัดเวลานั่งกินกุ้งอย่างเดียวคุ้มแล้วใส่เนื้อก็คือโคตรคุ้มเนื้อชิ้นใหญ่ด้วยแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายส่วนด้วยนะทุกคนคือไม่ได้มีแค่เนื้อไทยอย่างเดียวมีเนื้อที่มาจากต่างประเทศด้วยนะโอ้โหนี่มันสวรรค์ของเธอชัดๆ
โอ้สวรรค์ชั้นไหนไม่รู้แหละ3ชั้นอันนี้แหละชั้นของฉันและขออีก10ถาด3ชั้น
โอ้โหของกินเล่นของทอดนี่คือจัดหนักจัดเต็ม
จิ้มเขาอร่อยหมดเลยอ่ะ
ร้านที่น้ำจิ้มอร่อยอ่ะมันมีไม่กี่ร้านทุกคนเนื้ออร่อยมากทุกคน
คือไม่เคยกินครั้งแรกนะบอกเลยเนาะ
ร้านนี้เป็นไง
ติดใจอ่ะ
คลิปนี้นะครับเราสองคนนะครับจะพาทุกคนนะครับมากินปิ้งย่างกระทะร้อนแบบบุฟเฟ่กันที่สำคัญเขามีนะครับกุ้งแม่น้ำไซส์ยักษ์นะครับให้กินด้วยซึ่งร้านนี้ชื่อร้านว่าติดมันนะฮะตั้งอยู่ตรงบริเวณปิ่นเกล้านะครับซึ่งจริงๆแล้วเขามีอีกหลายสาขามากๆเลยนะครับสาขานี้เนี่ยของนะฮะสดแล้วก็มีทั้งหมูมีทั้งเนื้อให้กินด้วยเดี๋ยวตามเข้าไปในร้านกันครับ
ค่ะ ไปค่ะ
มาทุกคนในร้านนี้นะครับเขาก็จะมีเป็นลายบุฟเฟ่ให้ตักนะครับซึ่งเขาแบบดูสะอาดมากเป็น่ห้องห้องหนึ่งนะแล้วก็สว่างไสวนะครับให้แม่พาไปดูดีกว่าว่าเขามีอะไรกินบ้าง
ใช มานี่ในโซนอาหารโซนของเขานะคะทุกคนนี่กุ้งแม่น้ำค่ะวันนี้นะคะเราตั้งใจจะมากินกุ้งแม่น้ำแบบสไตล์ icebank Diary อยู่แล้วนะคะนี่มีสบายนางมีหมึกพวกหมึกนี่ก็เยอะนะมีหมึกวงหมึกยักษ์นะคะมีมันหมูปูอัดเต้าหู้ชีสนะคะมีหมูเด้งมีปลาด้วยนะคะใครที่ไม่ได้ทานเนื้อค่ะทานปลาได้นะคะฝั่งนู้นนะคะทุกคนก็จะมีอันนี้เลยของแบงค์คือจะมีเนื้อลูกเต๋านิวซีแลนด์นะคะมีตับมีหมึกกรอบมีหมึกสดมีกุ้งสดกุ้งเขามี2ไซส์นะไซส์ basic ก็จะประมาณนี้นะคะแต่เรากินกุ้งเผาค่ะ
ของที่แม่อยากกินในไลน์นี้แม่อยากกินอะไร
ต้องเป็นกุ้งอยู่แล้วปะ <laughs> กุ้งแล้วก็ขอเป็นหมูสามชั้นจ้ะแบงค์พูดแล้วน้ำลายไหล
อันนี้ต้องจัดก่อนเลยใช่ไหม
ใช่กุ้ง
นี่มีกุ้งแม่น้ำให้กินด้วยทุกคน
ไซส์กำลังดีมากเลยอ่ะเธอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้นะครับที่แช่เนื้อทั้งหมดนะครับมีเนื้อหมูถาดใหญ่นะก็จะอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับนี่ความเจ๋งของร้านนี้คือในราคาแค่200กว่าบาทคือไม่ได้มีแค่เนื้อไทยอย่างเดียวมีเนื้อที่มาจากต่างประเทศด้วยนะมีเนื้อเสือร้องไห้ออสเตรเลีย
ลิ้นวัวพ่อแบงค์เป็นไง
โอ้และ 200กว่าบาทได้กินลิ้นวัวด้วยทุกคนดูมีลิ้นวัวนะแล้วก็นี่สันคอออสเตรเลียใบพายเป็นส่วนที่ผมชอบมากนะในการกินปิ้งย่างกระทะร้อนนะทุกคนนี่ข้างล่างเป็น ribeye ทุกคน ribeye ชิ้นใหญ่มากสีสวยเวอร์เวอร์เลยนะเหมือนเนื้อเขาแบบหั่นแร่มากำลังดีนะและด้วยความที่มันเป็นกระทะร้อนทุกคนความบางความหนาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลย
อยากได้รับบทรีวิวหมูบ้างเพราะว่าไอได้เป็นสายหมูอยู่แล้วใช่ป่ะทุกคนนี่หมู
สายหมูรู้เป็นหมู
ก็เป็นหมูด้วยอันนี้มี3ชั้นนะมี3ชั้นมีสันคอหมูแล้วสไลด์มาแบบ feel แบบสะดุ้งไฟแล้วเข้าปากได้เลยอะทุกคนหมูลายหินอ่อนอุ๊ยเราไม่เคยกินหมูลายหินอ่อนเลยหมูลายหินอ่อน
ถามดิว่า200ได้กำไรจริงไหม
เดี๋ยวฉันจะต้องถามเขาจะหน่อยแล้วว่า200ได้กำไรจริงไหมนี่หมูลายหินอ่อนแบงค์แล้วก็มีเบคอนรมควัน
โอ้
ตายตายแล้ววันนี้แหละฉันจะไขมันจุกอกไปเลย ก็ในโซนตู้แช่ผักนะคะ ที่เราเห็นเด่นๆเลยนะคะ ก็จะมีนี่มีเนยค่ะ ก็มีมาม่า มีไข่ มีฟองเต้าหู้นะคะ มีเห็ดออรินจิ ใครที่แบบชอบกินผักก็เยอะเหมือนกัน
คือของกินเล่นก็มีเยอะมากเลยนะ มีนี่ฮะนักเก็ตไก่ hash brown นะโอ้ของกินเล่นของทอดนี่คือจัดหนักจัดเต็ม แล้วก็มีไส้กรอกอีสานนะทุกคน มีของทอดไส้กรอกหนังไก่ทอดไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าใครแบบขี้เกียจปิ้งย่างก็นั่งกินของทอดก็ยังได้เลยทุกคน แล้วมัน200กว่าบาทเองอะ
เขามีข้าวสวยด้วยนะคะ แต่ข้าวสวยเนี่ยเราต้องสั่งกับพนักงานนะคะ มาฝั่งนี้กันนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เป็นโซนผัดนะคะ มีหมี่ซั่วมีมักกะโรนีนะคะ มีข้าวผัดไข่ มีหมี่หยก แล้วก็มียำหมูยอด้วยค่ะสายแซ่บอย่างเราก็ไปต่อเลยค่ะ ไปต่อที่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะคะ มีหลากหลายมาก มีน้ำจิ้มงา น้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มปิ้งย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็อีกอันนึงน้ำจิ้มปิ้งย่างบาร์บีคิวนะคะ อันนี้เขามีน้ำจิ้มสุกี้แบบโซนโบราณด้วยนะ สุกี้โบราณอะไรอย่างเงี้ย และในราคานี้นะทุกคนมีน้ำหลากหลายมากเลย ไปน้ำสีก่อน มีน้ำพันธุ์มีชา มีน้ำเก๊กฮวย มีน้ำองุ่น มีชามะนาว แล้วก็เครื่องดื่มของเรานี่ก็เยอะเลย มีให้คุณได้เลือกลองกินได้เลยนะคะ ของหวานนะเดี๋ยวค่อยมาจัดนะคะ มีทั้งเยลลี่ มีทั้งเค้ก มีทั้งไอศครีมนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาจัด ขอไปกินของคาวก่อนยังไม่ได้กินเลยทุกคน มาตักน้ำกัน
มาครับทุกคนตอนนี้มาอยู่ที่โต๊ะเรียบร้อยนะฮะแม่ไอซ์เรียกว่าอดใจไม่ไหวคือปกติแล้วใครดูช่องเรามาตลอดเนี่ยจะรู้ว่าเราจะต้องมานั่งก่อนนะอันนี้คือไม่นั่งเลยไปตักของอย่างเดียวเลยนะ
ค่ะ ไม่คือทางเข้ามันใกล้ที่ตัดของไง พอเราคิดจะเข้าไปดูปุ๊บอะแล้วมันอดใจไม่ไหว <laughs> มันก็เลยหยิบเลยทีเดียวจะได้ไม่ต้องเดินหลายรอบ
โอ้โห
ร้านนี้นะคะทุกคนเขามีหมูกระทะนะคะ มีกระทะร้อนนะคะ แล้วก็มีชาบูนะคะหนึ่งอย่างเนี่ยในราคา 258 บาทบวกๆนะพ่อแบงค์
ต่อคนนะอันนี้คือราคาต่อคน
ต่อคน แต่ถ้าเราอยากสั่งกระทะร้อนเพิ่มหรือว่าอยากสั่งชาบูเพิ่มเนี่ยก็แอดเพิ่มนะคะทุกคน
สำหรับเรานะฮะ258 บาทแค่มีกระทะให้ย่างกินเนี่ยได้กินกุ้งแม่น้ำเนี่ยก็คุ้มมากๆนะทุกคน
ใช่ไม่รอนะ
ไม่รอจัดกุ้งเลย
ไม่รอเดี๋ยวขออันแรกนะคะ ขอกินกุ้งแม่น้ำก่อนทุกคนไซส์กุ้งแม่น้ำของเรานะคะ เป็นตัวประมาณนี้เลยนะคะเรากินแบบได้หลายตัวมาก
กินได้ไม่อั้นและไม่จำกัดเวลาวิธีการกินนะฮะเราก็เพื่อความรวดเร็วนะเรายอมลงทุนเสียเพิ่มอีก50 บาทนะทุกคนเพื่อให้กุ้งของเรานะไปย่างอีกกระทะหนึ่งนะแล้วก็เอาเตานะครับที่เป็นเตากระทะร้อนแบบนี้นะฮะมาย่างพวกหมูกับเนื้อ
ค่ะ แล้วเราก็จะเอาสามชั้นลงไปเลย จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวกระทะร้อนเนี่ยมันสามารถคลุกเคล้าให้เข้ากันได้นะพ่อ
แม่จัดหมู3ชั้นแบบฉ่ำเลยนะ
ระหว่างรอหมูขอชิมน้ำจิ้มหน่อยพ่อเมื่อกี้ไม่เห็นน้ำจิ้มสุกี้น่าทานมากขออนุญาตโอ้น้ำจิ้มอันนี้อร่อยมากเผ็ดแล้วนะทุกคน
มีน้ำจิ้มอะไรบ้าง
น้ำจิ้มนะคะ ตักมาทุกอย่างเลย
ฝั่งนี้นะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยสำหรับใค่รที่แบบจะกินกับกุ้งนะก็มีเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบข้นๆเลย
ใช ใช่ นี่แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มแจ่วด้วยนะคะ อย่างที่พ่อแบงค์เนี่ยเอาเนื้อมาก็สามารถจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วได้เหมือนกัน
โอ้น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากเลยเธอลองชิมดูเผ็ดเผ็ด
เนาะ
นะฮะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยเฉยเลยอะสามชั้นมา
โอ้ สามชั้นอะไรโอ้นี่มันสวรรค์ของเธอชัดๆ
แล้ว โอ้สวรรค์ชั้นไหนไม่รู้แหละสามชั้นอันนี้แหละชั้นของฉันและจะจ้วงไปที่น้ำจิ้มบาร์บีคิวแล้ว
จัดจ้านมาก
สุดๆไปเลยแม่โอ้สามชั้นของแม่
นี่สามชั้นจิ้มน้ำจิ้มแจ่ว อร่อยมาก
ขออีก10 ถาดสามชั้นอันนี้เขาเรียกว่าของกินเล่นนะพวกสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยบอกก่อน
เฮ้ยคนบ้าอะไรกินของกินเล่นเป็นหมูสามชั้น
ขอไปต่อที่หมูลายหินอ่อนหมูลายหินอ่อนมันคือหมูอะไรอ่ะใครรู้ก็บอกกันมาด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะฉันถ่ายไป2 แถวเลยนะเธอโอ้ไป แชง
น่ากินมาก
จั่วมาก
หมูอันนี้น่ากินอ่ะ
คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้พวกหมูที่ไอ้ตักมาเนี่ยเขาย่างกับหมูกระทะกันแต่เราอ่ะอยากได้กลิ่นเนยอะบอกตรงๆ <laughs> ก็เลยเอามาใช้
feel กระทะร้อนเนี่ย
ก็เลยเอามาใช้ในอันนี้แต่ว่าไม่เป็นไรมันดุ้งเร็วแล้วมันก็มาเร็วเลยทุกคนอันนี้คือหมูลายหินอ่อนนะคะ
โอ้
กินข้าวเย็นไปพร้อมกันค่ะทุกคนมื้อนี้ไอแบงค์ไดอารี่อยู่เป็นเพื่อนคุณค่ะ
จัดไป ขอกินด้วยได้ไหม อร่อยไหม รู้ไหมพ่อชอบน้ำจิ้มอะไรของเขาพ่อชอบน้ำจิ้มแจ่วมากแจ่วแบบข้นแบบแม่เอ๋ทำเลยนี่ทุกคนดู
แจ่วเหรอเลิศเหรอ หมูหินอ่อนอะหมูลายหินอ่อนอร่อยอะ
โอ้
คือ texture มันมีกรึบๆด้วยอะทุกคนมันมีเหมือนเอ็นแบบกรึบๆแบบบอกไม่ถูกอร่อย
เมื่อกี้ผมแอบย่างเนื้อกับลิ้นไปแล้วนะ
ใช่
นี่ทุกคนมีหลายส่วนเลยว้าวยำรวมเนื้อน่ากินมาก
ยำรวมเหรอ โอ้ยอะ
ไปจิ้มแจ่ว
โอ้โห
นี่ทุกคนไป เนื้ออร่อยมากทุกคนโอ้โหโคตรดีแล้วกินกับน้ำจิ้มแจ่วคือแบบจิ้มแจ่วโคตรโคตรแซ่บอ่ะ
เนาะ สุดๆไปเลยป่ะ ขอชิมน้ำจิ้มแจ่วหน่อยเด้
ไงฮะ จิ้มแจ่วสุดปังไหม
จิ้มแจ่วอร่อยมาก
อร่อยทุกอย่าง
น้ำจิ้มเขาอร่อยหมดเลยอ่ะ
เอาจริงนะร้านหมูกระทะเนี่ยมันมีหลายร้านร้านปิ้งย่างมันมีหลายร้านแต่ร้านที่น้ำจิ้มอร่อยอ่ะมันมีไม่กี่ร้านทุกคน
ใช่
มาทุกคนและความตั้งใจของการมากินร้านนี้ก็คือการมากินกุ้งแม่น้ำนะทุกคนกุ้งแม่น้ำนี่ย่างเสร็จเรียบร้อยในเตาข้างๆเรานะ
ค่ะ ใช่ อยากให้ทุกคนได้ดูแบบโอ้
โอ้โห หัวมีมันด้วย
ขออนุญาตจิ้มด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอโอ้
มันน่าโดนมาก
แม่ไอซ์เนี่ยจะเป็นคนชอบกินหัวมาก
ถูกใจคนรักหัวนะทุกคนตัวเนื้อกุ้งมันเด้งดีเนาะมันแน่นอะ
นี่ได้แล้วจัดไป สดมาก
แกะกุ้งมาแล้ว3 ตัวเผื่อพ่อแบงค์เอามากินกันโอ
โอ้น่ากินมากยากุ้ง
้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขามะนาวแบบ ชัดเจนเนาะ
อะไร พูดไม่รู้เรื่องเลย
แต่ว่ากลิ่นมะนาวเขาชัดมากเลย
อ่ะไหนลองจิ้มหน่อยไป นั่งกินกุ้งอย่างเดียวคุ้มแล้ว
258 บาทบวกบวกมีกุ้งแบบกินไม่อั้น
และที่สำคัญไม่จำกัดเวลาบ้าแล้ว
ฉันกินแต่กุ้งจ้ะบอกเลย
มาใส่อีกมาใส่อีกแม่แกะให้กินนะ <laughs> นี่จะบอกว่ากุ้งนะทุกคนมันจะเป็นไซส์ที่แบบกำลังดีอ่ะดูดิแล้วมันเจ๋งที่มันกินได้ไม่อั้นอ่ะทุกคน
คือ โอ้โห
อันนี้ขาวๆเลยเนื้อ
ตัวนี้ฉันจองนะดูดีมาก
ระหว่างรอแม่แกะกุ้งนะไปกินพวกตระกูลเนื้อกันดีกว่านะครับเรามีทั้งเสือร้องไห้มีทั้งเนื้อใบพายมีหลายเนื้อมากเลยนะทุกคนดูทุกคนชิ้นใหญ่เท่านี้เลยชิ้นใหญ่มากบ้าแล้ว
โอ้โห
โอ้ เอา
เฮ้ยดูดีอันนี้เสือร้องไห้อ่ะเนี่ย
ใส่ต่อใส่ต่อ
มา
จัดไปอีกจัดไปอีกและตัดกันไปต่อที่ริบอายนะฮะใส่เนื้อก็คือโคตรคุ้มเนื้อชิ้นใหญ่ด้วยแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายส่วนด้วยนะทุกคนวางไปเลยแบบไม่ต้องกลัว
เอาแบบดุ้งๆ
เพราะว่าเนื้อเนี่ยไม่ต้องกินสุกมากก็ได้นะฮะไม่เหมือนหมูนะเราเอาแบบดุ้งๆพอสะดุ้งไฟแบบกระทะร้อนพอนะฮะแล้วก็ยังมีเนื้อใบพายด้วยนะเนื้อใบพายแบบก็ชิ้นใหญ่ไม่แพ้กันนะฮะคลุกเคล้าคลุกเคล้าก่อนจริงๆมันก็ได้แล้วล่ะ
อันไหนได้เราขึ้นเลยพ่อ
นี่เอาไป
โอ
ชุยและเมื่อเราย่างเสร็จนะครับทุกคน
้ ยังไง
เราก็จะมากินกับน้ำจิ้มแจ่วนะฮะที่ผมรักมากไปฮะโอ้โห
เออ
ชิ้นใหญ่สะใจเอาไปโคน สายเนื้อก็คุ้ม และใครเป็นสายซีฟู้ดนะและชอบกินแซลมอนด้วยนะเขามีเป็นแซลมอนสเต็กให้ตักด้วยนะทุกคนอยู่ตรงโซนนั้นเลยนะฮะสามารถมาตักกินได้แล้วก็มาย่างกินแบบที่เตาแบบพวกเราแต่ขอโทษทีเราเป็นสายกุ้งกับสายเนื้อนะเนื้อจัดไปคุ้มๆเลย
โห
เปรี้ยวเปล่าอร่อยเลยเนื้อแบบดีมากนี่มันจิ้มแจ่วไป
เนาะ นะ ขอกินหน่อย
อร่อยมากจะบอกว่าถ้าใครมาช่วงเย็นนะคือร้านเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่4 โมงนะแต่ว่าแนะนำให้มาช่วงเย็นประมาณหลัง6
ค่ะ
โมงเป็นต้นไปนะแล้วก็มาจองโต๊ะริมน้ำนะมีที่นั่งริมน้ำนะชิลมาก่เลยนะครับ
ใช หรือมีนั่งบนพื้นด้วยนะพ่อนี่ฝั่งนี้
มีนั่งบนพื้นด้วยเหรอเขาเรียกอะไรขันสไตล์ขันโตกนั่งที่พื้นนะแล้วก็เป็นในซุ้มริมน้ำก็มีหรือจะเป็นแบบที่นั่งกว้างขวางในร้านนี้ก็ได้นะอากาศแบบเย็นสบายตอนช่วงเย็นนะครับทุกคน
เออ ค่ะ ดูดีมาหมูกระทะ
กระทะเป็นไงร้านนี้
ไฟร้อนแล้วกระทะไม่ติดด้วยนะจ๊ะเฮียย่างนะคะทุกคนมีหมูสามชั้นหมักนะคะแล้วก็หมูหมักนะคะแล้วก็มีหมูลายหินอ่อนอันนี้ชอบมากเลยแบบเคยได้กินครั้งแรกแล้วถูกใจมากแล้วก็เป็นเบคอนนะคะ
ย่างน่ากินมากดูดิสีลายมันแบบโหดมากอ่ะทุกคนไปน่ากินมากว้าว
อร่อย
สำหรับฉันนะฮะต้องน้ำจิ้มแจ่วนะฮะนี่น้ำจิ้มแจ่วเขาอร่อยมากชอบมากน่ากินมาก
หมู
มากมากกรอบมากเลยอ่ะ
อร่อยไหมย่างหมูเนี่ยมันต้องแห้งๆมันจะได้อร่อย
เผลอแป๊บเดียวนะฮะคุณณพัชรินเขาจัดเต็มมาก
ใช่ใช่ใช่
ย่างแบบทั้งกระทะนู้นทีกระทะนี้ทีเรียกว่าเมียคือสนุกมากอ่ะ
ชอบอ่ะ
มีทั้งกระทะแบบหมูกระทะแบบนี้แล้วก็มีกระทะแบนโหเมียย่างสลับไปมามือนี่คือเป็นระวิงเลย
ขอกินหน่อยนะคะหมูสามชั้นนะคะ
อย่า
คือไม่เคยกินครั้งแรกนะบอกเลยเนาะ
ร้านนี้เป็นไง
ติดใจอ่ะ
สงสัยต้องไปหาสาขาแบบใกล้ๆแถวๆบ้านเราอีกหาเลยเนาะ
ไม่เอา แต่ว่าเราก็มี
มีหลายคนไหมที่เป็นแฟนๆ iBank Diary เนี่ยแล้วอยู่ฝั่งธนนะก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าร้านฝั่งธนเด็ดๆมีร้านอะไรอีกนะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราจะได้ขยับจากฝั่งบ้านเราโซนรามอินทราโซนมีนบุรีนู่นนี่นั่นนะคะมาฝั่งธนบ้าง
โอ้น่ากินเมียย่างดีมากอันนี้ฮะ
อะไรนะที่ทำให้นะชมตลอดกุ้งมาแล้วจ้าแม่ไอ้แกะให้กินหน่อย
<laughs> ก็สำหรับร้านนี้นะฮะก็ขอบคุณร้านติดมันนะร้านนี้เรียกว่ามีมากถึง60 สาขานะฮะเปิดตั้งแต่เวลา4 โมงเย็นนะซึ่งแต่ละร้านเนี่ยเขาจะมีเวลาปิดที่ไม่เหมือนกันบางร้านอาจจะปิดตี
ใช่
3บางร้านอาจจะปิดตี 5นะฮะ
เออ
ซึ่งร้านนี้เนี่ยปิดตี 3นะสาขาที่พวกเรามา
และใครนะคะที่เป็นนักกินกุ้งตัวยงเนี่ยมีตั้งแต่วันที่คลิปออนนะคะทุกคนจนถึงวันที่12 เมษายน
เรียกว่ามากินกันได้ยาวๆนะนอกจากจะมีกุ้งแล้วก็มีแซลมอนให้ย่างกินด้วยนะคือแล้วแต่ช่วงโปรโมชั่นที่เขาจะมีจัดมาให้แต่ละเดือนนะซึ่งเดือนนี้เรียกว่า
ใช่
258 บาทบวกๆเนี่ยคุ้มค่าสุดๆ
และใครที่ชอบกินชาบูนะคะทุกคนชาบูเนี่ยเขามีทั้งน้ำใสน้ำดำแล้วก็ซุปหม่าล่าด้วยนะคะ
แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ดูตามพวกเรามาถึงตอนนี้แล้วอยากตามรอยมานะและสนใจอยากจะลองโทรจองหรือว่าไปดูรายละเอียดเมนูเพิ่มเติมที่เขามีมากกว่า
ค่ะ
80 เมนู บางเมนูเราอาจจะยังไม่ได้กินนะทุกคนก็ไปดูในเพจของเขาได้เดี๋ยวจะขึ้นให้ใน description ใต้คลิปด้านล่างนี้นะครับผมสำหรับใครนะครับที่มากินแล้วก็อย่าลืมมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะว่าร้านนี้ตรงปกเหมือนที่พวกเราพามากินไหมนะครับ
แปะรูปเมนูที่คุณชอบไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ
คลิปนี้นะครับก็จบแล้วนะครับใครชอบรายการกินแบบนี้พาไปกินร้านคุ้มๆเมนูปิ้งย่างกุ้งย่างแบบนี้นะครับก็คอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะว่ามีร้านไหนอีกที่มันแบบคุ้มค่าแบบนี้นะครับผม
แล้วถ้าคลิปนี้ของเรานะคะมีประโยชน์กับคุณนะคะฝากแชร์หรือว่าแท็กเพื่อนเนี่ยไปกินพร้อมคุณด้วยนะคะและใครที่เป็นผู้ชมท่านใหม่นะคะฝากกด subscribe ช่อง icebank Diary ด้วยค่ะ
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้ากับรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับเจอกัน EP หน้าจ้าพาไปกินร้านอร่อยเหมือนเดิม ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วยส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับพร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย